เมนูวันนี้ครับนี่คือส่วนประกอบพริกกับกระเทียม
นี่ก็คือ ดอกแค อันนี้ไม่ใช่แคแดงนะครับ แคแดงออกไม่ทัน ก็ใช้แคขาววันนี้ นี่ก็คือส่วนประกอบ แล้วก็นี่ ปลา ได้มาสามตัว นี่ก็คือส่วนประกอบ คั่วให้สุก สุกแล้วก็ เก็บ รอตำ แล้วเราก็มาเข้าสวนเก็บยอดแค ผมเก็บเอาแต่ยอดนะครับ เนี่ย เอายอด ยอดแค ต้นหนึ่งไว้กินดอก ต้นหนึ่งก็ไว้กินยอดครับ โอเค ก็ไม่ต้องเอาเยอะ เอาพอกินพอ เรามาล้างใส่ด้วยกันเลย วันนี้ผักที่จะนึ่งก็คือมีแต่แคครับผม มีแต่แคกับแคครับ มีแต่แคและแค ห่วงใยและห่วงใย นี่ครับ นึ่งปลา ระหว่างต้มน้ำรอครับ ก็เนี่ยครับตะไคร้ใส่เข้าไปเลย เราก็ไปล้างปลา วิธีล้างปลาก็เกลือครับ สูตรนี้ หากินได้ตลอด ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ จะให้ดีก็แช่ไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเวลาล้างมันจะได้ง่ายๆ แล้วก็ใบตองนะครับใบตองใส่ไปด้วย ผมจะเอา อันนี้ ใส่นิดนึง ครับ ลองไป แล้วผมก็จะเอาปลา วาง วาง ครับ สุมสูงๆแบบนี้เลยครับก็ปิดเลย นี่ ต่อไปก็ตำพริกครับ กระเทียมก็แกะเอาเปลือกออกนะใส่แค่สองอย่างพอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยปรุง เครื่องปรุงก็ ผงชูรสมะนาว น้ำปลา โอเคได้ละใส่เลยมะนาว นี่เปลือกเปลือกไม่ต้องใส่นะ สูตรผมเอง มะนาว ชูรส น้ำปลาร้า จวบ นี่ อย่างดีก็รอน้ำน้ำจากนึ่งปลาใส่นิดนึง นะครับใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนิดนึงแต่ผมชอบแบบนี้แหละนี่ แบบนี้ แจ่ว นี่ครับพี่น้อง นี่คือหน้าตาน้ำพริกแจ่วผม ทีนี้แล้วก็ นี่ ทีนี้เราก็มาดูปลานึ่ง ใกล้เลย เปิดดู รออีก สองนาที อีกสองนาที สองนาทีจัดได้ โอเคครับ ครบสองนาทีแล้ว เราก็มาแหวกหาปลาเลย เอาผักออกมาก่อน ผักก็มาเตรียมไว้ โอ้โห ปลาสุกแล้วครับ เดี๋ยวผม แล้วก็มาแหวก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 โอ้โหครับ นี่ครับปลา ปลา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  ปลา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  โอ้โหครับ ครับมีน้ำชุ่มๆด้วย มันก็จะเค็มๆเกลือนิดนึงตอนผมล้าง เพราะผมไม่ได้ล้างน้ำเกลือออกเยอะ มันก็จะคงความเค็มครับ ทำง่ายๆครับ ทำกินง่ายๆ อย่าไปทำกินให้ยุ่งยาก กินให้ง่าย อยู่ให้ง่ายครับ คนเราตายให้ยากแค่นั้นแหละ จบ นี่ครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลาออกก่อน เดี๋ยวชมตอนจบ นี่ครับ มันก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีปลานะครับ เป็นปลานิลซื้อมาสามตัว แต่ทำแค่สองตัวอีกตัวหนึ่งกะไว้ทอดให้ลูก พรุ่งนี้ นี่ครับ แคครับ วันนี้แคทั้งนั้นเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ